สวัสดีพี่ๆน้าๆและ FC ทุกท่านนะครับ ผมช่างเมืองสยามนะครับ วันนี้ผมจะมา แนะนำนะครับ ถ้า เรานะครับ บังเอิญทำช่องฟิตรั่วนะครับ เราควรปฏิบัติอย่างไรนะครับ อันนี้เป็นตู้ของลูกค้านะครับรั่วมานะครับ นี่นะครับ อันนี้ รั่วข้างบนนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้นะครับ นะครับ แล้วเขาใช้ กาวร้อนหยอดไปนะครับ เพื่อนช่างและ จะว่ายังไงครับ ถ้าใช้ กาวร้อนหยอดนะครับ ถ้า ส่งศูนย์นะครับ ก็ต้องสงสัยต้องได้เปลี่ยนช่องฟิตนะครับ เพราะว่า น่าจะมีส่วนหนึ่งครับ กาวส่วนหนึ่งครับ เข้าไปอยู่ใน ท่อช่องฟิตนะครับ ครับผม นี่นะครับ เราจะตั้งใจหรือไม่ได้ตั้งใจนะครับ เราไม่ควรใช้กาวอะไรใช้อะไรไป อุดมันนะครับ เราต้องถ้าเราทำช่องฟิตรั่วนะครับ ให้รีบถอดปลั๊กนะครับ แล้วก็ เช็ดบริเวณที่เป็นบาดแผลนะครับ ที่มันรั่วนะครับ ให้แห้งนะครับ เพื่อกันน้ำแข็งนะครับ หรือน้ำเข้าไปในตัวช่องฟิตนะครับ อันนี้ ลูกค้าทางลูกค้าน่าจะรู้นะครับ ว่ามันรั่วนะครับ เขาเลยใช้กาวหยอดเข้าไปนะครับ หยอดเข้าไปยังไงมันก็ไม่ดีนะครับ เผลอๆอาจจะต้องได้เปลี่ยนคอมด้วยนะครับ ดีไม่ดีกาวน่าจะลงไปถึงคอมนะครับ หยอดเยอะขนาดนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นน้ำก็ยังพอ เปลี่ยนน้ำมันคอมได้นะครับ ครับผม ไม่ควรใช้กาวหยอดนะครับ มาแนะนำนะครับว่าต้องทำยังไงนะครับ เวลาช่องฟิตรั่วนะครับ ผมย้ำนะครับ ถ้ารั่วแล้ว รีบถอดปลั๊กนะครับ อย่าฝืนใช้ต่อนะครับ แล้วก็ หาผ้าแห้งๆนะครับ มาเช็ดบริเวณบาดแผลนะครับ เพื่อไม่ให้กันน้ำ ลงท่อนะครับ อันนี้เป็นอีกหนึ่งเคสนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูอีก ตู้หนึ่งนะครับ อันนั้นก็รั่วเหมือนกันนะครับ ครับผมตู้นี้ก็รั่วเหมือนกันนะครับ ถ้าไม่สังเกตก็จะไม่เห็นนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็รั่วนะครับ แต่ว่า ทางลูกค้าไม่ ผมไม่รู้นะครับ ว่าจะ ทางลูกค้า ถ้ารั่วแล้วลูกค้าจะถอดปลั๊กหรือเปล่านะครับ แต่ตรงนี้ตู้นี้เป็นตู้พานานะไอฮิตาชิไอ มิซูนะครับ ตู้พิษมิซูนะครับนี่ครับ เมื่อกี้เป็นตู้ของพานานะครับ อันนี้ตอนนี้มันรั่วตรงนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับรั่วตรงนี้นะครับ ก่อนอื่นต้อง เวลารั่วเสร็จนะครับ ต้องหาผ้าแห้งๆนะครับ มาเช็ดนะครับ แล้วอย่าฝืนใช้ต่อนะครับ ถ้าใช้ต่อมันอาจจะมีน้ำยาออกมานะครับ ดู ร่องรอยนะครับ ที่มันแตกนะครับ นี่นะครับ อันนี้คืออาการมันโดนน้ำยานะครับ แต่ถ้าแตกเยอะต้องเปลี่ยนนะครับ อันนี้แตกไม่เยอะนะครับ แล้วก็ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้นะครับ ก็ใช้แบบนี้นะครับ เพราะว่าปกติ ถ้า กรอบของช่องฟิตนะครับ โดนน้ำยานะครับ มันจะแตกนะครับ มันจะกรอบนะครับพลาสติกกรอบเลยนะครับ อันนี้เป็นรุ่นน้ำยารุ่น134นะครับ ถ้าอยู่ในประกันนะครับ ทางศูนย์เขาไม่เคลมให้นะครับ เพราะว่าทางศูนย์ของยี่ห้อเขาจะเอาคอมไป ผ่าดูนะครับ ว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ ถึงต้องเคลมคอมนะครับ ผมมีวิธีก็คือ เปลี่ยนน้ำมันคอมนะครับ และให้ใช้ต่อนะครับ แต่ถ้าลงเยอะก็ต้องเปลี่ยนคอมนะครับ ใช้ต่อไปก็ได้ไม่นานนะครับ ครับ อีกสาเหตุหนึ่งนะครับ ตู้ประตูเดียวนะครับ ทางลูกค้า ซื้อไปนะครับ โดน ช่องฟิตบ่อยมากนะครับ ผมเบื่อจะซ่อมแล้วนะครับ บางเคสนะครับ ซื้อไปแค่อาทิตย์เดียวนะครับ ก็ แทงช่องฟิตมาแล้วนะครับ มันจะเป็นแบบนี้ ทุกยี่ห้อนะครับ ที่เป็นประตูเดียวนะครับ ซื้อไปได้สัก ระยะหนึ่งครับ ก็แทงช่องฟิตมาแล้วนะครับ บางคนก็บางรายก็ยังไม่ หมดประกันนะครับ ก็แทงช่องฟิตมาแล้วนะครับ ถ้าเข้าศูนย์ก็ เปลี่ยนครับ แต่นี้ผมก็ดูเป็นบางเคสนะครับ บางเคสก็ซ่อมได้ก็เชื่อมแล้วนะครับ บางเคสไม่ได้ก็ไม่เปลี่ยนนะครับ ครับผม ก็ควรปฏิบัตินะครับ ผมย้ำอีกทีนะครับ เวลาเรารู้ว่าแทงช่องฟิตไปนะครับ ให้ถอดปลั๊กก่อนนะครับ แล้วก็หาผ้าแห้งๆนะครับ มาเช็ดนะครับ บริเวณบาดแผลนะครับ ไม่ให้น้ำมันซึมเข้าไปข้างในนะครับ เวลาถอดปลั๊กมาแล้วมันก็ยังมี การดูดน้ำยาเข้าไปอยู่นะครับ ดูดน้ำดูดอะไรเข้าไปอยู่นะครับ แต่ถ้าดูดอากาศเข้าไปไม่เป็นไรนะครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ผมก็มาแนะนำการ ปฏิบัติการ เวลาช่องฟิตรั่วนะครับ ต้องทำยังไงนะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ